อยากให้เน้นหนักภาคปฏิบัติไม่มีพระ แล้วทุกวันนี่จะหมดไปแล้วภาคปฏิบัติ เลยไม่ได้ทำ
ไม่ได้ปฏิบัติ
จิตให้นิ่ง ปฏิบัติปริยัติเป็นสองนะ ฝ่ายเรียนเนี่ยเป็นอันดับสองนั่น
ครับ
อันดับแรกคือปฏิบัติเท่านั้นแหละอยากให้เน้นหนักภาคปฏิบัติไม่มีพระ แล้วทุกวันนี่จะหมดไปแล้วภาคปฏิบัติ นะแต่สวดสูตรเรียนเขียนอ่านเต็มไปหมดแล้ว แต่เป็นของพระพุทธเจ้าเห็นไหมล่ะมหาปรริญญา เทศเก่งๆเลย ไปมาศึกแล้ว นั่นทำไมเทศได้ ก็ของพระเจ้าไปท่องกับของพระเจ้าได้ประโยคเท่าไหร่ก็ได้หมดนั่นแหละ แต่เป็นของพระเจ้าของเรายังไม่มี
อืม
ของเราคืออะไรลมเข้าลมออก เคยดูไหม นะ เออเขาวังหลวงปู่ พูดคำแรกเลยแหละ พระป่าเข้า วังนอเอาพระป่าเข้าวังนอเนี่ย
ที่เห็นรูปไหมล่ะ ที่ที่เห็นชอบฝรั่ง
ทำไมจึงว่าพระป่าก็พระได้ศีลได้ธรรมจากป่า ไม่ได้ศีลธรรมจาก หนังสือใบลานคัมภีร์ ก็พูดอย่างนี้แหละก็พูดตามความจริงก็ไปหาศีลธรรมในป่าไม่ได้หาศีลธรรมตามใบลานเลย ท่องเท่าไหร่ได้หมดแหละของพระเจ้าแต่ของเราล่ะท่องได้ไหมลมหายใจเข้าออก ก็เลยคิดติดแต่ปริยัติอยู่นั่นแหละจึงได้มีปฏิบัติปริยัติเป็นสองในคำ โบราณบอกไว้ เพราะฉะนั้นให้ไป รักษาเอาไว้คำว่าเข้าป่าปฏิบัติธรรม ให้ปฏิบัติตรงนี้ นะให้เชื่อพระเจ้าอย่าไปเชื่อพระ อาศัยสถานที่กับพระแล้วก็ไปปฏิบัติธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าพระไม่เคยเห็นบุญไม่เคยเห็นสวรรค์แล้วก็ยากอะทีนี้ ยากผู้ที่จะสอนโยมต่อไป ถ้าพระไม่เคยดูเคยรู้เคยเห็นแล้วเอาอะไรมาสอน เอาตั้งใจเรียนตั้งใจเรียน ทำตีทำโททำเอกประโยคเท่านั้นประโยคเท่านี้นั่นเห็นไหมแต่จะไปทางโน้นแล้วไปทางปริยัติแล้ว นะทำไมไม่เน้นหนักคำว่าบุญบุญ นั่นทำบุญทำบุญเน้นหนักในภาคปฏิบัติ อันดับแรกปฏิบัติต้องเรียนทุกรูปนั่นแหละ พระเจ้าให้เรียนได้พระกรรมฐาน นะ ไม่ใช่ว่าพระทุกรูปจะไม่ได้เรียนนะท่านจงตั้งเรียนพระกรรมฐานก่อนจะมอบผ้าให้ต้องเรียนเสียก่อนเกสาโลมานาคารันตาตาโจ ตาโจดันตานาคาโลมาเกสาผมขนเล็บฟันหนังให้พิจารณาผมขนเล็บฟันหนังให้เป็นไปนี่จงเรียนพระกรรมฐานแล้วจึงได้มอบผ้ากาสาวพัดให้ พระดูถูกพระกรรมฐานก็เอ้ยไม่ได้สูตรไม่ได้เรียนไปหานั่งหลับหูหลับตาในป่าในดงได้อะไร นั่นถ้าดูถูกพระก็ดูถูกพระเจ้าแล้ว ว่าพระเจ้าได้ตรัสรู้อยู่ในป่า ไม่ได้ตรัสรู้ในปราสาทราชวังที่ไหน ก็เดินตามแนวทางของพระเจ้า ว่าไปก็ว่าไปก็จะไม่มีปัญหาหลวงปู่ก็บอก สมัยบวชใหม่ๆหลวงปู่พาไปนครพนม เวลา เจ้าคณะจังหวัดนั่นไปว่าให้โอ้พากันไปที่ไหนไปสูตรไปไม่สูตรไม่เรียนไปหานั่งหลับหูหลับตาได้อะไร นั่น หลวงปู่ใหญ่ไม่อยากเข้าไปตามจังหวัดต่างๆ ถือแต่ปริยัติไปโน่นโน่นนี่นี่ไปที่ไหนกราบที่ได้ประโยชน์เท่าไหร่ได้ประโยชน์เท่าไหร่เอ๊ะทำไมไม่สูตรเรียนบ้างนั่น ก็ไม่สูตรไม่เรียนเราหลวงปู่ใหญ่ก็พาทำแนวนี้ทำปฏิบัติมาอย่างนี้ก็อยู่อย่างนี้ โอ้ได้อะไรไม่ได้อะไรเลยนะ พระผู้ใหญ่สูตรเรียนหรืออยากตั้งหลวงพ่อให้เป็นนู่นเป็นนี่หลวงพ่อบอกว่าไม่ได้ทำตีทำตัวทำเอกเลย เสียดายเด้อนั่นเห็นไหมเสียดายหลวงพ่อไม่ได้สูตรไม่ได้เรียนอยากขอนั่นขอนี่นะ ไม่ขอในหลวงก็ให้ถ้า ไม่อยากได้ก็ให้ ไม่ได้หาเอา ลาภยศอะไร นะตั้งใจปฏิบัติเถอะ เรียนนะเรียนอย่างที่พูดนั่นแหละโลมาเกสาเหเห็นเป็นไปตามความจริงผมขนเล็บฟันหนังมันจริงคือเต็มไปด้วยของไม่สะอาดเนี่ยพระเจ้าก็สอนแล้วเด้ ให้เห็นเป็นไปตามความจริงความจริงของผมขนเล็บฟันหนังมันเป็นยังไงเป็นของปฏิกูล สกปรกโสโครก แต่คนในโลกอยากสวยอยากงามอยากร่ำอยากรวยก็ได้ไปพูดในวันวันนั้น อยากเห็นนรกก็ดูสวยงามร่ำรวยอยากเห็นสวรรค์ก็ดูลมหายใจเข้าออก